พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา อุโปสถังยาจา
ตัดแขนตัดขาถึงจะเข้าเตาได้ เขาชอบบุคลิกอยู่ข้างหลัง นะคนนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เดี๋ยววันนี้ไทยรัฐทีวีออกนะครับรอติดตามชมได้ช่อง 32 ไทยรัฐทีวีนะครับข่าวบันเทิงน้องจักริน
ทุติยัมปิสังฆังสร ณัง คัจฉามิ
ต
นะครับ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มาทำข่าวพี่ท็อปนะครับ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ขอบคุณครับ
ต
มิ
ขอบคุณครับ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสัง ตังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อาปะมะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พระมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พระมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวร